ค่ะ รวมรถมือสอง jk ค่ะ มาแนะนำรถเก๋งมือสองราคาถูกๆให้ชมนะคะ ในช่วงนี้นะคะ รถไฟฟ้าเริ่มมาตีตลาดแล้ว ตอนนี้ราคารถกำลังน่าซื้อเลยนะคะทุกท่าน ราคาถูกลงทุกรุ่นเลยทีเดียวนะคะ เอาไปใช้งานกันได้ค่ะ คุ้มๆนะคะทุกท่าน อย่างคันนี้นะคะเป็น Nissan Cefiro A สามสาม รถยนต์ปี ศูนย์สอง ค่ะ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ น้ำมันล้วนนะคะ เครื่องดีสตาร์ททีเดียวติดเลยค่ะ เจ้าของใช้ทุกวัน สตาร์ททุกวันเลยทีเดียว เบาะไฟฟ้าคู่หน้าใช้งานได้ แอร์ออโต้ใช้ได้ปกติ ระบบไฟปกติทั้งระบบสมบูรณ์ดีค่ะทุกท่าน ความร้อนปกตินะคะ ภายในสวยเรียบร้อยดูดีสะอาดสะอ้านค่ะ มีงานเก็บนิดหน่อยนะคะก็คือ ต้องเปลี่ยนคอมแอร์นะคะ ต้องเปลี่ยนคอยจุดระเบิดหนึ่งตัวค่ะ แล้วก็จะมีสีไม่สวยภายนอกนะคะ รถคันนี้ เน้นไปตามสภาพค่ะในราคา สี่หมื่นสองพัน บาท รถอยู่แถวคลองสอง คลองหลวง ปทุมธานีค่ะ มีเบอร์โทรผู้ขายใส่ไว้ใต้คลิป โทรไปคุยสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือว่าต้องการเข้าไปดูรถนะคะ นัดหมายล่วงหน้าก่อนเดินทางได้เลยค่ะ เพื่อความสะดวกและรวดเร็วรวมถึงประโยชน์ของตัวท่านก็ควรเดินทางไปดูด้วยตนเองนะคะ แอดมินขอแนะนำเบื้องต้นแต่เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้แอดนะคะ สวัสดีค่ะ